ขอบคุณทุกน้ำใจที่ส่งมาช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยให้ผู้ป่วยทุกคนได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตา และมีชีวิตใหม่ต่อไป
ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ของท่าน
ที่มีความหมายกับพวกเราและผู้ป่วย
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยต่อโอกาสให้อีกหลายชีวิตครับ
ขอขอบคุณลูกค้าของเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation จำกัดนะคะ ที่ได้บริจาคเงินทุกๆช่องทางของทางโครงการ Let Them See Love นะคะ ให้กับสภากาชาดไทยทั้งศูนย์ดวงตาและศูนย์รับบริจาคอวัยวะ แล้วก็ยังมีคนป่วยที่รอคอยการบริจาคของทุกท่านอยู่ และยังบริจาคเข้ามาได้ตลอดทั้งปีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการให้ค่ะ
โครงการ Let Them See Love โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation ได้เข้ามารณรงค์เรื่องการบริจาคอวัยวะและดวงตา รวมถึงการระดมเงินบริจาคมากว่า 19 ปี และในปี 2567 เราได้รับเงินบริจาคกว่า 8 ล้านบาท ส่งมอบให้กับสภากาชาดไทย ขอบคุณทุกการให้ที่ต่อชีวิตใหม่ให้ผู้ป่วยได้มีความหวังอีกครั้ง